สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย เอาละครับ ก็หมดช่วงเวลาโปรโมชั่นวันหยุดแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็กลับมาทำงานกันเต็มเวลาเหมือนเดิม เมื่อตอนหยุดสงกรานต์เนี่ย ช่วงนั้น Forex ก็มีการหยุดเหมือนกัน ก็คือเป็นวันหยุดของทางต่างประเทศ ก็เลยทำให้กราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ spread ถ่างมาก เนื่องจาก demand supply มันไม่สมดุลกัน หลายท่านที่เป็นเทรดเดอร์ใหม่ก็จะงงว่า โอ้โหทำไมอยู่ๆโบรกเกอร์นั้นโบรกเกอร์นี้ถ่าง spread จังเลย เนื่องจากมันเป็นวันหยุดของธนาคารครับ มันก็เลยไม่มีแรงซื้อแรงขาย เพียงแต่ว่าโบรกเกอร์เขายังไม่ปิดทำการ แต่ว่าคนเนี่ยเขาหยุดไปแล้ว ธนาคารหยุดไปแล้ว กราฟค่าเงินเนี่ยมันจะวิ่งก็ต่อเมื่อธนาคารเนี่ยเปิดทำการมีการซื้อขายมีการแลกเปลี่ยน พอธนาคารหยุด spread มันก็เลยถ่างอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด วันนี้พี่แดงจะมาพูดในเรื่องของมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งพี่แดงจำรายละเอียดชัดเจนเป๊ะๆไม่ได้นะ แต่เขาบอกว่าการเทรดด้วย indicator เนี่ยมันเหมือนกับถ้าเราจะเทรดด้วย risk reward ratio เนี่ยมันจะช้า มันจะได้จุดเข้าที่ช้ากว่ากรณีที่เราเทรดด้วยกราฟเปล่า จริงๆ ตรงนี้พี่แดงทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าจริงๆ กราฟเปล่าเนี่ยถ้าเราจะเทรดให้ได้จุดเข้าที่ได้เปรียบที่สุดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องรอแท่งเทียนกลับตัวอยู่ดี เหมือนกันครับ ถ้าเราเทรดด้วย indicator เนี่ย indicator มันจะสร้างขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อกราฟเนี่ยมันต้องจบแล้ว จบแท่งเทียนที่ผ่านมาปุ๊บ indicator ก็จะคำนวณรูปแบบออกมา แล้วก็มาวาดเป็นสีเป็นเส้นต่างๆ เพื่อให้เป็น indicator ให้เราเห็น เพราะฉะนั้นการที่ indicator มันชี้ขึ้นมาหรือเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยนั่นหมายความว่ามันมีการ confirm แท่งเทียนแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่แดงเลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นการเทรดด้วยกราฟเปล่า ก็ต้องรอแท่งเทียนอยู่ดี หรือถ้าเทรดด้วย indicator เนี่ย ถ้าเราเลือกใช้ indicator ได้ถูกต้อง อย่างสมมุติว่าเราจะเทรดด้วยแนวรับแนวต้านเนี่ย แต่เราไปใช้ indicator แบบ อี เอ็ม เอ ซึ่ง อี เอ็ม เอ เนี่ยมันเป็นแนวตามเทรนด์ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะเข้าได้ในจังหวะที่เราได้เปรียบที่สุด เราก็ต้องหา indicator ที่มันแสดงพวก overbought oversold เช่น stochastic หรือเป็น อาร์ เอส ไอ เป็น ซี ซี ไอ แบบเนี้ย เราจะได้จุดเข้าจุดออกที่ค่อนข้างจะได้เปรียบก็คือใกล้กับ stop loss มากกว่า take profit นั่นเอง วันนี้พี่แดงก็เลยจะเอารูปแบบกราฟแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจนะครับ จริงๆ รูปแบบแนวรับแนวต้านที่มาจากกราฟนะ มันมีอยู่แค่ประมาณ สี่ รูปแบบนะครับ มีอยู่แค่ สี่ รูปแบบที่พี่แดงมองว่ามันง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่แดงจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้สำหรับเพื่อนเทรดเดอร์ที่รู้แล้วเนาะแต่สำหรับเทรดเดอร์น้องใหม่เนี่ยก็จะงงว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ไง เราจะต้องระวังตรงไหน เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เอาละวันนี้พี่แดงเปิดที่กราฟคู่ จี เจ นะครับ จี เจ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง เรามาเริ่มกันเลย อย่างที่หนึ่งเลยก็คือแนวรับแนวต้านจากจุดสูงสุดของกราฟลูกคลื่นที่ผ่านมา มันเป็นยังไง อย่างเช่น พี่แดงใช้เส้นเป็นแนวนอนละกันนะครับ ก็คือแนวรับแนวต้านจุดสูงสุดที่ผ่านมา ตรงนี้เราจะเห็นว่าจุดสูงสุดที่ผ่านมาเป็นตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าพอมันมาถึงจุดสูงสุดตรงนี้ปั๊บ กราฟเด้งขึ้นมาณจุดนี้เนี่ย มันก็เหมือนโดนแรงขายถูกไหม ดันลงมานั่นหมายความว่าทันทีที่มันวิ่งเข้ามาถึงจุดเดิมอีก มันจะเป็นการทดสอบว่ามันจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม ถ้าสมมุติว่ามันแท่งเทียนเนี่ยสามารถที่จะปิดแล้วก็ผ่านไปได้ก็คือแท่งนี้นะครับ แสดงว่ามันพร้อมที่จะขึ้นต่อ ก็คือเป็นแนวรับแนวต้านด้วยจุดสูงสุดของยอดคลื่นที่ผ่านมา อ่ะ เรามาดูลองมาดูยอดอื่น สมมุติว่าพี่แดงย้ายตรงนี้มาเป็นยอดนี้นะครับ ยอดนี้เราจะสังเกตเห็นว่าก็ยังไม่ไม่พ้นถูกไหมอ่า แต่พอพ้นปุ๊บก็ขึ้นไปเลย มายอดนี้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแนวรับแนวต้านในยอดที่ผ่านมา ถ้าสมมุติว่ามันมีการผ่านไปได้ก็จะผ่านขึ้นไปต่อ คำว่าผ่านไปได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นไส้เทียนนะ จะต้องเป็นราคาปิดจบแท่งเทียนนั้นนะครับ ก็คืออันเนี้ยแท่งนี้สามารถปิดจบแล้วก็ชนะแนวต้านเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นมันจึงไปต่อนะครับ เดี๋ยวพี่แดงลองเลื่อนลงมาอีก อ่ะ เห็นไหมครับ ทันทีที่มันเป็นแนวต้านปั๊บ คราวนี้มันเด้งผ่านละ พอผ่านปุ๊บมันก็จะย้อนเส้นตัวนี้เป็นแนวรับ เห็นไหมครับ ก็จะเด้งกลับขึ้นไป นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์สายกราฟเปล่า เราก็จะมองหาจุดเข้าจุดออกต่างๆ อย่างไรนะครับ อย่างเช่นเราเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวยอดขึ้นข้างบนถูกไหม เราก็มองเลยว่าถ้ามันสามารถปิดแท่งเทียนแท่งนี้ผ่านแนวต้านตัวนี้ได้ เราก็พร้อมที่จะเปิดออเดอร์ต่อ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ตรงนี้ เปิดขึ้นต่อไปได้นะครับ เหมือนกันครับ ตรงนี้มันเป็นแนวรับไปเรียบร้อยแล้ว ทันทีที่มันลงมาปั๊บ แล้วมันมีแท่งเทียนกลับตัว เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นแท่งเทียนกลับตัวรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราไม่มองแท่งเดียว เราจะมองเป็นสามแท่ง สามสี่ แท่งตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดสวิงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยมาพูดเรื่อง swing trade เนาะ อ่ะ มันจะเป็นจุดสวิง เพราะฉะนั้นเราจะใช้แท่งเทียนหนึ่งอัน หรือจะใช้เป็นสาม สามอัน ก็สามารถดูได้เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะเทรดขึ้นไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับแนวต้านอย่างหนึ่ง ก็คืออาจเป็นแนวจุดยอดถูกไหม แต่จุดยอดนี้มาไม่ถึง เราก็เลื่อนจุดยอดลงมา เป็นแท่งจุดยอดที่สอง เห็นไหมครับ พอจุดยอดที่สองปุ๊บ ขึ้นไปก็เด้งลงมา อ่า ขึ้นไปก็เด้งลงมา นี่แหละครับ ก็คือเป็นจุดแนวรับแนวต้านตามยอดคลื่นที่ผ่านมา อันนี้คือกรณีแนวรับแนวต้านแบบที่หนึ่งนะครับ เรามาดูแบบที่สองกัน แบบที่สองเนี่ยจริงๆมันก็คือในเรื่องของทฤษฎีดาว ก็คือเวลาที่มันเป็นเทรนด์เนี่ย มันจะต้องมีจุดสูงสุดที่ยกขึ้น จุดต่ำสุดที่ยกขึ้น มันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปแดงชี้ให้ดู ตรงนี้คือจุดต่ำสุดถูกไหมครับ อันนี้คือจุดสูงสุด เสร็จแล้วเราดูกราฟกวาดตาลงมา เราจะเห็นว่าจุดต่ำสุดเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้น เห็นไหมครับ ตอนนี้จุดสูงสุดตรงนี้ ก็ยกตัวสูงขึ้น แสดงว่ามันยังเป็นทิศทางในเทรนขาขึ้นนะครับ ตรงนี้อ่าเราก็จะเห็นว่าจุดต่ำสุดเนี่ยก็ยังยกตัวสูงขึ้นอยู่ จุดสูงสุดก็ยังคงยกตัวสูงขึ้นอยู่ แสดงว่าตอนนี้ยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ตรงนี้จุดต่ำสุดก็ยกตัวสูงขึ้น ถูกไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจุดสูงสุดของเขาเนี่ยเป็นแนวระนาบละ เป็นแนวระนาบเนี่ยก็คือมันต้องเฝ้าระวังละ ถ้าสมมติว่าจุดย่อถัดไปเนี่ยมันย่อตัวต่ำลงมากว่าจุดนี้นะ นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนแต่การจะเปลี่ยนเทรนได้นั่นหมายความว่าจุดต่ำสุดมันจะลดลง จุดมันจะลดลงประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ากราฟจะเป็นอย่างนี้ แสดงว่ามีการเปลี่ยนเทรนก็คือจุดสูงสุดมันค่อยๆลดระดับลง จุดต่ำต่ำสุดเนี่ยก็ลดระดับลง อันนี้คือการเปลี่ยนเทรนถูกไหมครับ แต่เผอิญว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่สร้างจุดสูงสุดใหม่ขึ้นมา ยังไม่มีการกลับตัว แต่จุดณปัจจุบันเนี่ยมันสูงกว่าจุดเดิมแล้ว แสดงว่าก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ time frame ชั่วโมงของ จี เจ นะ อ่ะ คราวนี้ถ้าใครไม่อยากที่จะมองแบบเนี้ยให้มันวุ่นวาย วิธีที่ทำได้อีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าลาก trend line การใช้เครื่องมือ trend line ก็พี่แดงเคยมีคลิปสอนการใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วลองย้อนกลับไปดูทั้ง เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า นะครับ เป็นเครื่องมือขีดเขียน คราวนี้พี่แดงกดเลือก trend line เนี่ย ก็ลากจากจุดต่ำสุด แล้วให้มันมีจุดสัมผัสให้มากที่สุด ให้มันมีจุดสัมผัสให้มากที่สุดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสมมุติว่าฝั่งนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับ เรารู้แค่ตรงนี้ เราก็ลากแค่ตรงนี้ ถูกไหม อ่า ก็คือหมายความว่าอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าเนี่ยเราเห็นจุดที่มันเริ่มวกกลับตัวแล้ว เราไม่เห็นอนาคตถูกไหม เราก็ลากจุดนี้สัมผัสกับจุดนี้อย่างน้อยต้องสองจุด ส่วนจะต้องลากจนกระทั่งถึงปลายไส้เทียนไหม พี่แดงอยากจะบอกว่าไม่จำเป็นครับ ลากยังไงก็ได้ให้มันมีสัมผัสกันให้ได้เยอะที่สุด จุดสัมผัสให้ได้เยอะที่สุด อ่า คราวนี้พอเราลากจุดสัมผัสปั๊บ เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันก็จะลงมา test ตรงจุดเส้น trend line อีกเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือจุดที่เราลากถูกไหม อันนี้พอวิ่งมาใกล้ๆถึงแนวที่เราลากเส้น trend line ปั๊บ มันก็เด้งขึ้นไปอีก เราก็มาดูรูปแบบของกราฟ ถ้าเราไม่ดูรูปแบบของกราฟเนี่ย ให้เราใช้ indicator เช่น อาร์ เอส ไอ ซี ซี ไอ Stochastic ตรงนี้ได้หมดเลย มันจะเป็น indicator ที่เอาไว้มองเวลาที่เราจะรู้ว่ากราฟเนี่ยมันจะกลับทิศไหม หรือเรียกง่ายๆว่าเทรดสวนเทรนน่ะนะครับ เทรดสวนเทรนแต่ถ้าเราไปใช้ อี เอ็ม เอ แน่นอนว่าเราจะใช้เป็น อี เอ็ม เอ ห้า ให้มันฝ่า อี เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไป หรือ อี เอ็ม เอ ห้า ตัด ยี่สิบห้า เนี่ย มันช้ากว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น risk reward ratio มันก็เลยต้องช้า คอมเมนต์นั้นจึงบอกว่าถ้าเทรดด้วย indicator เนี่ยยังไง risk reward ratio มันได้น้อยกว่า ตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่เครื่องมือ แล้วแต่การตั้งค่าที่เราใช้มากกว่า เพราะพี่แดงเองเนี่ยชอบใช้ indicator เนื่องจากว่าเวลาที่เรามองเนี่ยเรามองปรูดเดียวเรารู้เลยว่ามันกลับตัวไหมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดสัมผัสอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นจุดสัมผัสที่พอลงมาปุ๊บก็เด้งขึ้นไปอีก นอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามันฝ่าเส้น trend line ออกมาได้ละนี่แท่งนี้มันฝ่าออกมาแล้ว จากที่มันเป็นแนวรับมันก็จะกลายมาเป็นแนวต้านนะครับ คราวนี้มันฝ่าทะลุเข้าไปอีก แสดงว่าแนวรับแนวต้านตรงนี้มันฝ่าไปได้ละ เราก็ต้องมามองหารูปแบบถัดไปนะครับ เราต้องมามองหารูปแบบถัดไป อย่างตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราลองมองดีๆนะอ่ะลองมองดีๆ สมมุติว่าพี่แดงลากใหม่ พี่แดงลากใหม่นะ เป็นตรงนี้นะ เอ็ม ที ห้า มันก็จะดูดติดอะเนาะ ก็คือทันทีที่เราลากมันก็จะดูดติดไปอ่ะ พี่แดงลากเอาเส้นตรงนี้นะ กับตรงนี้อ่ะ แล้วก็แนวนี้ปึ๊บ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็คือธงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเส้นแนวระนาบ มันก็เป็นธง คราวนี้เวลาที่มันทะลุไปได้เนี่ย ตอนนี้มันเหมือนมันลังเล กราฟมันลังเลแล้วก็ดีดขึ้นไปได้ ตัวนี้คือตัว confirm ว่ามันพุ่งไปต่อนะครับ เนี่ยก็คือเป็นการใช้แนวรับจากยอดข้อหนึ่งที่พี่แดงสอนกับจาก trend line นะครับ ก็จะสามารถดูแนวรับแนวต้านเบื้องต้นได้แล้วนะครับ มาดูแนวรับแนวต้านอย่างที่สามกันเบื้องต้นนะครับที่น่าสนใจ ก็คือแนวรับแนวต้านที่มันเป็นวิ่งเป็นแนวระนาบนะครับ เราจะหาพวกนี้ได้ยังไงสำหรับ Forex เนี่ยถ้าเป็น time frame ใหญ่เช่น time frame day อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีแนวระนาบเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้นก็ลงไม่ขึ้นก็ลง แต่ทันทีที่เราเทรด time frame เล็กลงเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันจะมีจุดลังเลค่อนข้างเยอะ จุดลังเลอย่างช่วงเวลาที่ธนาคารปิดเนี่ยการซื้อขายหมดช่วง session ของโซนที่เราเทรดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวระนาบ พอเป็นแนวระนาบพอตลาดเปิดปุ๊บมันก็จะพุ่งทะลุแนวระนาบนั้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ช่วง session แล้วมันจะมีช่วงที่มันเป็นแนวระนาบไหมก็มีครับ มีอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเทรดเดอร์ที่พี่แดงเห็นนะไม่ต้องใช้ indicator เทรดกราฟเปล่าอย่างเดียว มองหาแค่สองรูปแบบ ก็คือมองหารูปแบบสามเหลี่ยม กับมองหารูปแบบแนวระนาบ ถ้ามีแนวระนาบแล้ว breakout มันก็เทรดได้เลย กับอีกแบบหนึ่งคือสามเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ยแนวระนาบเนี่ยจะเยอะมาก แต่ว่าเวลาเป็นเทรนด์แล้วจะเป็นนานนะครับ เอาละในส่วนของ Forex แนวระนาบมีไหมอ่ะพี่แดงเห็นอันที่หนึ่งละ แนวระนาบก็เปรียบเสมือนกับที่เราลากเส้น trend line คู่ขนานกันนั่นเอง เส้น horizontal line อะครับ เส้นแนวระนาบเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเด้งไปเด้งมาอยู่ในระนาบนั้นๆ อันนี้ก็แนวระนาบหนึ่งละ คราวนี้พี่แดงจะให้ดูอีก มันก็มีแนวระนาบมาเรื่อยๆ เห็นไหมอ่า ก็คือให้เราลากจุดสูงสุดต่ำสุด แต่อันนี้พอดีว่า เอ็ม ที ห้า มันพยายามจะที่จะใช้เหมือนแม่เหล็กดูดอะเนาะ อ่า เนี่ยครับ ก็คือมันจะเด้งไปเด้งมาอยู่ในกรอบ ทันทีที่ทะลุกรอบก็คือมันก็จะไปทางนั้นทางหนึ่งได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็จะมีแบบ false break เหมือนกันนะเออมันก็มี false break แต่เทรดเดอร์ที่พี่แดงเคยเห็นเนี่ยเขาเทรดด้วยลักษณะของกรอบแบบเนี้ยก็ได้กำไรละ เพราะว่ายิ่ง time frame เล็กกรอบมันก็จะบ่อย และเขาก็จะเก็บสั้นเก็บสั้นไปนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้กรอบชัดเจนแล้วก็ใหญ่มากนะครับนี่ เราอาจจะไม่ต้องวาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ ใช้เส้นแนวนอนสองเส้นขนานกันก็ได้นะครับ ก็คือลากจุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละลูกคลื่นเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันวิ่งเป็นกรอบนะครับ เราก็รอจนกระทั่งมันทะลุกรอบแล้วก็เทรดตามก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าเราเลื่อนไปเราจะเห็นเลยว่ามันจะวิ่งเป็นกรอบเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็วิ่งเป็นกรอบ เนี่ย ถ้าเราหากรอบมันเจอเราก็จะเทรดด้วยลักษณะการเบรกเอาแค่นั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้าน หลายคนเนี่ยเข้ามาจังหวะที่มันใกล้ๆจะพ้นกรอบแล้ว ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันตอนแรกก็เด้งๆอยู่ดีๆ ก็ใช้มาติงเกลสวนไปสวนมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพุ่งทะลุนะครับ มาติงเกลแบบสวนไปสวนมาเนี่ย ความสามารถของเทรดเดอร์คือเราจะต้องมองให้เห็นกรอบนะครับ ก็เป็นการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเทรดแนว sideway นะครับ เอาละกด delete ออก เอาละรูปแบบสุดท้ายนะครับ แนวรับแนวต้านที่สำคัญอีกแบบหนึ่งก็คือ Fibonacci ตัว Fibo เนี่ยเรียกสั้นๆว่า Fibo นะอ่าตัว Fibo เนี่ยต้องบอกว่าเทรดเดอร์หลายท่านเนี่ยเอามาใช้ในการเทรดจริง พออะไรก็แล้วแต่ที่มีคนใช้เป็นจำนวนมาก มันก็ทำให้แนวรับแนวต้านนั้นมันแข็งแรง อย่างสมมุติว่าเราใช้เครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งในการเทรดเนี่ย ปรากฏว่าเราอะใช้อยู่คนเดียวหรือกลุ่มเดียวกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว แน่นอนว่าเราเห็นว่าจุดเนี้ยมันควรจะกลับตัว แต่มันมีกระจุกคนที่ใช้เนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีผล แต่ถ้าเป็นแนวรับแนวต้านด้วย Fibonacci หรือ Pivot Point อย่างเงี้ย คนใช้เยอะ พอคนใช้เยอะแล้วหลักสูตรที่เรียนสอนกันมาเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันถูกไหม ทั้งเทรดเดอร์ก็รู้ ถ้าในวงการหุ้นเนาะเจ้ามือก็รู้ แต่ใน Forex เนี่ยการจะสร้างกราฟให้ได้เนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลมันไม่เหมือนตลาดหุ้น ตลาดหุ้นไทยเราตลาดมันเล็ก เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ามือมีจำนวนเงินที่มากหน่อย ก็สามารถที่จะสร้างกราฟได้แล้ว เพราะว่าเจ้ามือเองเขาก็เรียนรู้รูปแบบของกราฟมาไม่ต่างอะไรกับเทรดเดอร์ แต่ในค่าเงินเนี่ยการที่เราจะปั่นกราฟด้วยเจ้ามือเนี่ยพี่แดงว่าโอกาสเกิดยากมากนะครับ เอาล่ะ Fibonacci คืออะไร จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นสัดส่วนตามธรรมชาติ สัดส่วนตามธรรมชาติ เช่น ส่วนหัวของคนจะเป็นสัดส่วนกี่เท่าของร่างกาย เปลือกหอยเนี่ยมันหมุนวนเป็นอัตราส่วน มันจะเป็นอัตราส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นแนวรับแนวต้านทางจิตวิทยาละกัน เรียกว่าแทบจะทุกสิ่งในโลกนี้เนี่ยจะเป็นอัตราส่วนนี้เกือบทั้งหมด คราวนี้พี่แดงจะใช้ Fibo ให้ดูเบื้องต้น แต่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาสอนเลือกการลาก Fibo เพิ่มอีกทีหนึ่งนะกันนะครับ คราวนี้อ่ะพี่แดงจะให้ดูง่ายๆ อย่างอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแนวระนาบมาปั๊บอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันดีดทะลุได้อ่ะสมมุติพี่แดงใช้แนวระนาบตรงนี้แล้วกันนะเนี่ยพี่แดงใช้แนวระนาบตรงนี้ จุดนี้คือแนวระนาบ แล้วปรากฏว่าตรงเนี้ยมันทะลุได้ พี่แดงก็ลาก Fibo เลยครับ ว่าตรงเนี้ยมันสามารถทะลุแนวได้ การลาก Fibo เนี่ยก็คือจะดูว่ามันเนี่ยจะวิ่งไปถึงไหนนะครับ พี่แดงก็ลากจากจุดนี้มาถึงจุดต่ำสุดของมันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าง่ายๆเลยครับ มันจะสามารถทะลุโดยปกตินะ ถ้ามันทะลุร้อยได้ มันจะไปถึงร้อย หกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้คือ Fibo พี่แดงลากครั้งที่หนึ่ง สมมุติว่าเราเข้ามาในเหตุการณ์ที่ อ่ะเราเข้ามาในเหตุการณ์ที่มันทะลุไปแล้วอ่ะ อ่ะมันทะลุไปแล้วอ่ะ <laughs> มันสมมุติมันเป็นมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับเราก็รอจังหวะสำหรับคนที่เทรดด้วย Fibo อย่างเดียวนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทรดเดอร์แต่ละท่านนะครับ แต่อันนี้พี่แดงสมมุติกรณีที่เราเทรดด้วย Fibo อย่างเดียว เราเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยมันทะลุ กรอบตรงนี้ไปเรียบร้อยละ มันเป็นทิศทางขาขึ้น การที่เราเทรดด้วย Fibo เนี่ยมันขึ้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีจุดที่มันจะต้องพักตัว ถูกไหม แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะพักตัวตรงไหน วิธีการก็คือให้เราลากเพื่อจะหาจุดพักตัวด้วย Fibo นั่นเองนะครับ พี่แดงก็ลากมาแบบนี้ปึ๊บ จากจุดสูงสุดตรงเนี้ยที่เราเห็นมันเริ่มวกกลับตัวลงมาปั๊บ พี่แดงก็ลากมาถึงจุดล่างสุด เราจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีจุดพักตัวของมัน เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะลงมา เราก็ไม่รู้มันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ เราก็ไม่รู้มันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ ปรากฏว่าจุดพักตัวของมันก็จะอยู่แนวที่ประมาณเนี้ยครับ สามแนวเนี้ยเป็นสามแนวสำคัญนะ ห้าสิบสำคัญมากสุด ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลากราฟที่มันพุ่งขึ้นเนี่ย เราเรารู้ทิศทางของมันที่ชัดเจนแล้วนะ มันจะพักตัวลงมาที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันพักตัวหลุด หกสิบเอ็ด มา มันก็จะหยุดที่ ห้าสิบ แต่ถ้ามันไม่หยุดที่ ห้าสิบ มันจะมาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง สมมุติว่าเรามาตั้งออเดอร์ดักรอเอาไว้ เรามาตั้งออเดอร์ดักรอ ถ้าคนอยากจะเข้าชัวร์ๆก็จะรอแท่งเทียน confirm แต่สำหรับคนที่ มีวางแผน Money Management เอาไว้แบบกะว่าไม่ overtrade นะ เราก็จะตั้งออเดอร์ดักรอเอาไว้ต่ำกว่าเส้น Fibo สักนิดนึงนะครับ เนี่ยตั้งดักรอเอาไว้เนี่ยต่ำลงมาสักนิดนึง สาม step ประมาณนี้ นะครับ ทันทีที่มันลงมาปุ๊บมันก็จะเก็บ buy limit buy limit buy limit ก็คือลงมาแล้วก็กะเด้งขึ้นอ่าลงมาแล้วก็กะเด้งขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับ ลงมาโดนเส้นแล้วก็กะเด้งขึ้น เขาเรียกว่า buy limit นะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งมาจนกระทั่งถึงเส้นสุดท้าย แล้วทะลุเส้นสุดท้ายได้ด้วย เราควรจะตั้ง stop loss ไว้ ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ใต้สูตรนี้ แสดงว่ามันทะลุแนวรับของตัวเองอ่าเราก็ต้องยอมนะครับ เราก็ต้องยอมตัดออเดอร์เราออกนะครับ อันนี้ก็คือแนวรับด้วย Fibo อ่าพี่แดงขอหยุด Fibo ไปก่อน ถ้าสมมุติว่าเรามาถึงตรงนี้ปั๊บ เราเห็นมันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ ไม่ทันใช่ไหม เรามาถึงตรงนี้เราไม่ทันอีกละ พอไม่ทันจุดพักตัวเราก็มองหาจุดพักตัวใหม่ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้เราเห็นจุดยอดแล้วมันก็ย่อลงมาอีกแล้ว เราจะรู้ว่ามันย่อถึงไหน เราก็แค่ลากจุดสูงสุดของมันนะครับ ลงมาถึงจุดต่ำสุดอ่าของยอดคลื่นนี้ เราก็จะเห็นจุดย่อตัวของมัน เห็นไหมครับ จุดย่อตัวของมันตรงนี้ก็ไม่ต่างกับอันเดิมเลย เห็นไหม ถ้ามันทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้ มันก็จะมาหยุดอยู่แถว ห้าสิบ ถ้ามันไม่หยุดแถว ห้าสิบ ก็ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็รอแท่งเทียนกลับตัว ซึ่งแท่งเทียนกลับตัวจริงๆตรงนี้เนี่ย confirm จริงๆมันคือแท่งนี้นะ ซึ่งมันก็จะช้าเกินไปอยู่ดีนะครับ แล้วมันก็จะวิ่ง ถ้ามันทะลุร้อยได้ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมครับ เป็นไปตามทฤษฎีของ Fibo เลย เพราะว่าคนใช้เยอะ ก็ต้องบอกว่าพอคนใช้เยอะมันก็เลยเป็นแนวรับแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่สำคัญ เห็นไหมครับเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ สมมุติว่าเราไม่ทันอีกอะ <laughs> คือเราสามารถมองได้โดยตลอดเวลาเลยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเริ่มยากหน่อยละ ก็คือมันเป็นแนวรับแนวต้านแบบเส้นแนวนอน นั่นหมายความว่าตรงนี้เพิ่งจะทะลุ ตรงนี้เพิ่งจะทะลุปุ๊บ มันจะย่อตัวมาถึงเมื่อไหร่เราก็ต้องรอ ถูกไหม อันนี้ time frame ชั่วโมง เราก็ต้องรอ พอมันทะลุตรงนี้ได้ปั๊บ พี่แดงก็ลากเลย ปุ๊บ มาถึงตรงนี้นะ นี่คือยอดยอดที่มันทะลุได้ คราวนี้มันจะย่อลงมาถึงเท่าไหร่ อ่า มาดูซิว่าจะ ตรงไปตามที่ทฤษฎีบอกไหม <laughs> นะครับ ก็คือเนี่ย ลงมาตรงนี้ที่ ห้าสิบ แล้วก็เด้งขึ้นไปก่อน เด้งไปถึงร้อยปุ๊บ เจอเส้นแนวนอน นะครับ เด้งลงมา จริงๆ ถ้ามันเด้งลงมาตรงนี้เราต้องหยุดแล้วนะ เพราะถือว่ามันไม่ผ่านร้อยไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เราต้องหยุดด้วยแท่งนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะได้กำไรไม่มาก เราอาจจะได้กำไรสมมุติเราตั้งเอาไว้ตรง ห้าสิบ เนี่ย เราก็ได้แค่ไม่กี่จุดเอง ร้อยกว่าจุดนะครับ ก็จบ แล้วก็รอใหม่ ซึ่งการรอใหม่ครั้งนี้เนี่ย เราต้องมาพิจารณาดูอีกทีว่ามันทะลุแนวรับบนหรือล่าง เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราลากเนี่ยมันคือกรอบ ถูกไหม มันคือกรอบ แล้วมันทะลุด้านล่าง จริงๆ ถ้าเราจะทะลุด้านล่างเนี่ย เราถ้าเราอยากเล่นสั้นนะ มันมันก็ได้เหมือนกันด้วยด้วย Fibo นะ เนี่ย มันจะไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหม มันเป็นรูปแบบตายตัวของ Fibo ทันทีที่มันทะลุร้อยได้ มันจะไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมครับ แล้วมันก็ดีดกลับ อ่ะพอมันดีดกลับคราวนี้เนี่ย มันทะลุกรอบบนนี้ มันทะลุกรอบบนนี้ เราก็อยากรู้ว่าถ้ามันทะลุกรอบบนนี้ มันจะไปถึงเมื่อไหร่ เราก็ตี Fibo อีก เนี่ยครับ เทรดเดอร์ที่สาย Fibo เขาก็ทำแบบนี้ครับ แต่ว่าเราต้องรอให้เป็นเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ พอมันดีดกลับมาทะลุเส้นเดิมได้ แท่งนี้ confirm ทะลุร้อย มันก็ไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ Fibo เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปหลังๆแล้วกัน เดี๋ยวพี่แดงจะมาสอนวิธีการลาก Fibo ในในรูปแบบของพี่แดงให้ดู การลาก Fibo มันมีหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเทรดเดอร์ท่านไหนชอบสไตล์แบบไหนนะครับ แล้วการเทรดด้วย Fibo เนี่ยจะรอจุดย่อหรือจะรอ breakout ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวแล้วกัน แต่ว่าลักษณะของแนวรับแนวต้านเนี่ยมันค่อนข้างที่เป็นจิตวิทยาทางคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเทรดเดอร์ที่เขาดู Fibo เป็นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันมาถึงแนวรับแนวต้าน หรือเราเห็นนักวิเคราะห์ต่างๆ ที่เขาบอกว่าแนวต้านถัดไปเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ก็คือเขาใช้ Fibo ใช้ pivot point เป็นต้น แต่ถ้ามองในมุมของ indicator เนี่ย indicator มันไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่ามันน่าจะวิ่งไปถึงตรงไหน แต่ไอการที่เราเทรดด้วย Fibo แล้วบ่งชี้ว่ามันน่าจะไปถึงตรงนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นแค่การคาดเดาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเทรดด้วย indicator หรือจะเทรดด้วยกราฟเปล่าแล้วมาลากด้วยแนวรับแนวต้านหรือ Fibo เนี่ย พี่แดงมองว่าใช้แบบไหนก็ได้ ขอให้เราใช้ให้มันชำนาญใช้บ่อยๆ เราจะเห็นถึงจุดอ่อน จุดด้อย จุดเด่นของมัน แล้วเราก็คอยหาแนวทาง เราเจอข้อบกพร่องของมันเนี่ย เราต้องไม่ขาดทุนมากจนเกินไปนะครับ ก็ต้องมีจุด stop loss อะไรที่มันชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดไม่มีรูปแบบ ไม่มีถูก ไม่มีผิด เวลาที่เราเห็นคนอื่นเทรดไม่เหมือนกับเรา ก็อย่าเพิ่งไปตีความเหมารวมว่าเทรดแบบนั้นผิด เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันหลากสไตล์จริงๆ ถ้าสมมุติวันนี้การเทรดมันเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ย ป่านนี้มันก็คงเป็นวิชาเรียนที่คนเรียนปุ๊บแล้วก็เอาไปเทรดแล้วก็ทำเงินได้ทุกคน ซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เอาละวันนี้พี่แดงก็น่าจะประมาณนี้ เนื่องจากว่าวันนี้ตลาดก็เปิดเนาะ ทีเฟก <laughs> พี่แดงก็เลยอัดคลิปแค่เบาๆสั้นๆละกันนะครับ เดี๋ยวพี่แดงจะพยายามหาข้อมูลอะไรใหม่ๆมาสอนกันไปเรื่อยๆละกัน ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ